มึงรู้ไหมนะครับมึงพลาดแล้ว นะแล้วอีกอย่างมึงต้องเข้าใจสี่สิบสี่สสนะ มึงจะรอดเหรอมึงนึกว่ามึงจะรอดเหรอครับ นะ <laughs> โอ้ไปยกมือให้อนุทินเพื่อเรียกเปลี่ยนกับสี่สิบสี่สสจะไม่ถูก ศาลฎีกาแผนกคดีอาผู้ดำรงตำแหน่งจำเลยถอดถอนครับเดี๋ยวมึงโดน นะครับนะไปดูครับ นะ ตอนนี้เรื่องอยู่ที่ นะครับนะ <laughs> ปปชอยู่บอกแหวงมันดองไว้อยู่ครับมันดองไว้ นะตอนนี้น่าจะเป็นภายในเดือนนี้แหละครับท่านผู้ชม นะมันบังอาจไง บังอาจครับ นะ <laughs> เก่งเรื่องโง่ๆครับ เก่งเรื่องโง่ๆควายครับหลอกเด็กให้ไปติดคุกครับ นะอีลุ่งอย่างนี้ครับอีไออีลุ่งนะครับนะบักไม้อย่างนี้ครับ นะบักไม้ แล้วก็ทนายอานนท์นะครับ นะติดคุกติดตารางหมดครับพวกมึงเป็นเพราะพวกมึงเป็นหลอกเด็กนะครับ เอกชัยหงส์กังวานอย่างนี้ครับ นะติดคุก นะเพราะว่าเป็นเพราะพวกมึงหลอกเด็กไง มึงไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ เหมือนพวกมึงโง่เนี่ยเขาจะมาแก้ร้อยสิบสองครับมึง พรรคมึงเนี่ยมึงแก้ได้เลยครับ มึงไม่รู้เหรือว่าสวเขานั่งทับอยู่ นะแต่ถ้าไม่มีสวเนี่ยกูเชื่อมึงนะว่าจะมาแก้กฎหมายได้ไง นะจะมาแก้ได้แต่มันมีสวอยู่ไงสวหัวนะครับร้อยสามสิบแปดบวกสองนั่นคือพ่อใหญ่มึงครับ นะมึงจะขยับได้เลยครับ ไหนล่ะครับสสลครับ นะสสลเป็นโอกาสของพวกเราในการที่จะควบคุมรัฐบาลนะครับทำตาม เอ็ม โอ อาร์ ครับ เอ็ม โอ เอ ครับแล้วเป็นไงครับมึงได้สักข้อล่ะครับ พวกมึงนี่กอดรวมหัวกันหลอกคนไทย หลอกคนไทยต้มคนไทย นะแล้วก็นะครับแล้วมึงก็มีส่วนหนึ่งนะกูบอกเลยปีส่วนหนึ่งในการ ไปล้มรัฐบาลเสียงข้างมากครับ มึงก็เป็นส่วนหนึ่งไอ้รังสิมันต์โรมอย่างนี้ครับโอ้ยต้องยกเลิกนัก เอ็ม โอ ยู สี่สี่นะครับไปขึ้นเวทีกับพวกพันธมิตรนะครับพวกอ่านะครับม็อบอนุสาวรีย์ชัยครับไปจ่ายเงินครับท่านผู้ชมนะไอ้ชัยชนกไปไปจ่ายเงินไง นะกลัว <laughs> กลัวมันหล่นกลางทางครับเอาเงินไปให้ครับให้ม็อบไอ้ไอ้แก้วสารบอกโอ้ยหยุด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 พี่น้อง ให้เกียรติท่าน <laughs> โอ้โหบักแก้วสันมันเรียกเลือกอันรังสิมันโรมท่านท่านรังสิมันโรมเลยนะครับ หยุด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 พวกเราหยุดหยุดหยุดต้องให้เกียรติท่านในเมื่อท่านให้เกียรติเราเราต้องให้เกียรติท่านโอ้โหครับเสียหมาเลยครับนะ <laughs> ไอ้แก้วสันเสียหมาเลยครับบนเวทีครับ นะนี่คือนะครับนะ หน้าตาของคนกลุ่มนี้ครับพวกเดียวกันครับ นะผมถึงบอกให้พี่น้องเนี่ยครับแยกแยะให้เป็นครับ นะจะแยกแยะให้เป็นเห็นหรือยังครับนะถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเขาทำได้หรือครับ เขาจะยุบสภาหนีประชาทิ้งประชาชนเลยครับ ตายเป็นพันครับที่ภาคใต้ครับที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ นะอำเภอหาดใหญ่ตายเป็นพันกล้ายุบสภาหนีแล้วครับสงครามบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจทั้งนะครับอุทกภัยทั้งภัยสงครามครับ แล้วมันยุบสภาหนีได้ยังไงขนาดเป็นรัฐบาลเต็มมันยังทำเฮงซวยขนาดยังแก้ปัญหาไม่ได้ครับยังล้มเหลวขนาดนั้นครับมันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ขนาดไหน นะมันมันเดินตามตูดลาดเลขาครับ นะ <laughs> มันก็เลยกล้าทำครับเงียบเลยสื่อมาหมาเงียบหมดเลยครับไม่มีช่องไหนเห่าเลยหมาสิแม่มึงนะไม่มีเลยครับไอ้พวกที่เคยบอกว่าโอ๊ย ทำไมกูต้องเดือดร้อนนะครับโดยอีเก๋นะครับอีเก๋อีชาติหมาตัวนี้ไม่เห่าครับตอนนี้เมื่อก่อนโอ้ย เป็นเพราะสองตระกูลนี่แหละครับนะทำให้ทหารขาขาดแขนขาดทำให้ทหาร นะครับจะตายทั้งกองทัพไอ้ธนพรนี่มันออกมาเห่าครับทุกวันโอ้โหครับมึงนี่เก่งนะครับ นะกูอยาก <laughs> กูอยากเจอมึงสักทีนะธนพรเนี่ยควายนะครับโอ้โหนะครับนะมึงนี่ ยังไปเชียร์ให้เขาลุยไฟอยู่นะยังไปเชียร์ให้เท้งลุยลุยไฟ อย่าเลือกครับเพราะว่าเลือกมา เสียเวลาเสียงบประมาณครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญสอยครับนะไปเดินต่อไม่ได้ครับอีอีไหมอย่างนี้ครับแคนดิเดตนายกครับอีไหมกับไอ้เท้งเนี่ยครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี่ไม่ได้ครับ นะตัวตึงครับนะอยู่ในนั้นแต่ไอ้ธนพรบอกว่าลุยไฟเราอาจเราอาจจะได้คะแนนสองสารนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับเราลุยไฟเพราะเรากล้านะครับเห็นไหมไอ้เท้งนะครับที่มันไปอ่านะครับไปออกรายการนะ นะแสดงวิสัยทัศน์เห็นไหมบอกนะ <laughs> มันยังไปวนเวียนอยู่ร้อยสิบสองอยู่ครับนะนี่แล้วราชกรรมร้อยสิบสองอยู่เพราะไอ้นี่ครับ นะมันอย่างนี้มันคบได้เลยครับคนพวกนี้นะครับได้ตั้งอันดับสองครับ แต่ไอ้เท้งเนี่ยนะครับมันไปไม่เป็นหรอกครับ นะมันโดนคดีอย่างนี้ไปเลือกมันก็หมาเสียเวลาครับพี่น้องครับ ถ้าไปเลือกมันก็หมาเท่ากับโกหกเท่ากับไม่เกียรติประชาชนนะครับไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายของประชาชนเลยนะครับ นะเลือกมันไปนะครับเดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญเอามาลงนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ ครอบคลุมทุกองค์กรครับเรื่องตอนนี้อยู่ที่ปปชครับ นะ <laughs> ผูกพันทุกองค์กรครับตอนนี้เรื่องอยู่ปปชครับ ที่มันเสอมันเสือกครับนะมันเสือก แก้ร้อยสิบสองทั้งทั้งที่มันแก้ไม่ได้มันยังฝืนครับมันโง่มันควายไงครับ ถ้าไม่มีสวนะครับกูเชื่อว่ามึงแก้ได้ครับสภาน่ะแต่ถ้ามีสวมันไปไม่ได้ครับ นะเพราะว่าเพื่อไทยเขาแก้มากี่มาตราเลยครับไปไม่ถึงสักทีครับนะเพราะว่า ฉันรับหลักการมันรับแล้วครับนะ <laughs> มันกลับ <coughs> ทันกรรมาธิการนะครับมันกลับลำเลยนะครับมันกลับลำเลยครับท่านผู้ชม นะคนพวกนี้คบไม่ได้ครับ นะนี่แหละครับสิ่งที่คนไทยจะต้องนะครับ แสดงพลังครับนะเพราะว่ามันเป็นอำนาจของพวกท่านไงครับ นะอำนาจของท่านท่านซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับนะซื้อได้ขายได้ครับ แต่เราจะเลือกใครตรงนี้ต่างหากเราต้องมองครับภาพรวมของประเทศครับ ว่าพรรคไหนครับที่มาทำประโยชน์ให้ประชาชนตั้งแต่มีพรรคการเมืองมาครับมีพรรคไหนบ้าง นะครับพรรคไอ้กระท่อมกัญชามันทำอะไรครับสิบปีที่แล้วมันเป็นนั่งร้านให้ประยุทธ์ประวิตรครับประเทศชาติได้อะไรครับได้หนี้สิบล้านล้าน นะ <laughs> สิบล้านล้านครับนะรัฐธรรมนูญมันแก้แก้กี่มาตราครับผมถามหน่อยไอ้เท้งมันยังโอ้โหครับโอ้ยนะครับนะเหมือนอนุทินเนี่ยมันจะนะครับเพื่อที่จะไปคุยกับสวได้ครับ <laughs> คุยเรื่องอื่นได้ครับสวครับ แต่ไปคุยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหมาเลยครับเรื่องอะไรครับแก้มันเท่ากับให้มันตายครับ นะ แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เท่ากับให้มันเดินสู่หลักประหารมันอยากจะอยู่ห้าปีครับท่านผู้ชมมันอยากจะอยู่ห้าปีมันเพิ่งมาเพิ่งปีเดียวครับมันเหลือตั้งสี่ปีเรื่องอะไรล่ะครับ นะถ้าผ่านวาระสามไปแล้วครับ ผ่านวาระสองก็รอสิบห้าวันครับถ้าผ่านนะ มันก็หมดอำนาจไปครับนะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาต้องการให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเสียงครับทั้งสภายกมือเท่าเดียวกันครับกึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อยนะครับทั้งสองสภาครับแต่มันไม่เอาครับมันต้องนะครับ นะมันต้องมีอำนาจเหนือสสครับทั้งทั้งที่มาจากคนสี่หมื่นคนพวกนี้หน้าด้านหน้าหมาหน้าไม่อายครับ มาจากคนสี่หมื่นคนครับมีเรื่องมีคดีอยู่ครับมันยังไม่อายเลยครับแทนที่มันจะใส่บาปนะครับนะไถ่บาปของมันนะครับในการที่จะช่วยให้รัฐธรรมนูญมันผ่านไปให้มีสสรนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้มีรัฐธรรมนูญใหม่ครับ นะเห็นหรือยังแต่อันนี้มันไม่แก้ครับนะเพราะเพราะว่านะครับถ้ามันแก้มันก็ตกจากเก้าอี้ไงครับนะมันจะเอาเงินที่ไหนละแดกครับมันจะหาอะไรแดกครับ นะในเมื่อแก้แล้วมันมัน นะครับมันหมดสภาพการเป็นสวครับมีใครล่ะครับ นะเห็นหรือยังเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับมันมีเจ้าของไงครับ มันมีเจ้าของ <laughs> มึงรู้ไหม เบญจมิตรเป็นเจ้าของครับนายเฉินจือเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ นะไอ้ <laughs> อะไรกันยินเลียดอย่างนี้ครับนะซกอานเป็นเจ้าของนะ คุณเซ็นควบคุมครับถ่ายทำการแสดงหุ่นชนควบคุมครับมันต้องการนายกคนไหนนะครับหลุดเก้าอี้มันสั่งเลยครับ นะมึงต้องนะครับถ้ามึงล้มอุ๊งอิ๊งไม่ได้นะ ถ้ามึงล้มมึงกูจะยึดเงินมึงครับเห็นไหมมันขู่ขู่เป็นละลอกละลอกครับท่านผู้ชม อ่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนะพี่น้องชาวสุพรรณบุรีครับ นะไม่ปลื้มเลยครับที่ลูกท็อปทำอย่างนี้ตบหน้าคนสุพรรณนะครับเขาไม่ปลื้ม มึงคิดว่ามันเป็นของตายเลยครับ นะไปไปอยู่กับนะครับบ้านผุๆนะครับบ้านใหญ่แต่ผุๆพังๆครับเน่าๆครับมีแต่ของบูดของเน่าอยู่ในนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะครับ <laughs> นะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเทาๆทั้งหลายครับสแกมเมอร์ก็อยู่นั่นครับ มีภาพมีอะไรออกโชว์ไปทั่วโลกครับกับเบนจามิตนะตึกซิโนไทยมันก็ให้เปิดนะครับ นะให้เปิดสำนักงานของปิ้นแบงค์ของสินจือครับ นะโอ้โหไอ้วรวุฒิมึงขยับไม่ขยะแขยงเลยนะ มึงไม่รู้เลยนะบ้านผุๆพังๆบ้านเน่าๆครับที่มึงบอกว่าไปอยู่บ้านใหญ่แล้วมีความสุขน่าจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวสุพรรณได้เยอะครับแล้วมึงอยู่พรรคเพื่อไทยเหรอมึงทำหาอะไรให้สุพรรณได้ครับ นะมึงทำอะไรครับนะมึงก็มาเป็นรัฐบาลเขาตลอดนี่ครับแต่ทำไมมึงมึงมึงไม่พอใจแบบนั้นเลยครับ